ตรุษจีนเริ่มแล้วนะครับ ตัดแล้วนะครับ พรุ่งนี้วันจ่ายเดี๋ยวพรุ่งนี้โละแล้วฮะ นี่ครับเหลืองๆวันนี้เอาลูกย่อมๆไปก่อน ปีนี้ลูกค้าเงินน้อยฮะ ลูกใหญ่ไว้ก่อนพรุ่งนี้จะโละแล้วฮะ พรุ่งนี้ตัดออกหมดเพราะวันจ่าย วันนี้ไปขายหยอกๆก่อน นี่ครับ ทุกวันนี้ลูกขนาดนี้ก็ขายได้ครับ10 บาท 15 บาทได้ฮะ อันนี้ทำงานคนเดียวนะครับ จึงต้องมีรถช่วยเข็นสับปะรดครับ เป็นรถไฟฟ้านะฮะ เห็นมอเตอร์ไหมครับเนี่ย ทุ่นแรงได้เยอะฮะ เพราะเราทำงานคนเดียวครับ เราไม่ได้ปลูกเยอะแยะ ครับวันนี้พอเท่านี้ก่อนครับ วันนี้วันซ้อม พรุ่งนี้วันขายจริง ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยก็ขายได้ครับ15-20วันนี้เอาลูกย่อมๆไปขายก่อน เดี๋ยวลูกใหญ่จะขายยากครับ ลูกใหญ่เดี๋ยว พรุ่งนี้ไปลุยวันจริง นี่ครับเหลืองสวยครับสับปะรด